สวัสดีครับพี่ภูมินะครับคนนะครับอาจจะเคยรู้จักโมดูลวัดแรงดันแล้วก็กระแสราคาถูกจริงครับผมแต่ว่า ประสิทธิภาพไม่แม่นเลยนะครับ วันนี้ครับพี่ภูมิมีโมดูลแนะนำนะครับมองว่าแม่นยำนะครับแล้วก็เสถียรแน่นอน ผมมาเอาไปเลี้ยงตัวโหลดก็คือ DC Motor นะครับซึ่งก็กำลังทำงานอยู่ณตอนนี้นะครับนี่เลยพระเอกของเราก็คือ PZEM007T นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ในรุ่นนี้ครับ ก็คือ ไม่ค่อยมีขายนะครับแต่ว่าก็มีบางร้านเริ่มเอามาขายแล้วเป็น DC วัดกระแสได้มีหลายแบบเลยนะ50 100 200 300เลยเอาบอกกับพวกโซลาร์เซลล์หรือว่างาน DC ซึ่งปัจจุบันอะไรที่เป็น DC กระแสนี้ค่อนข้างมาแรงเนาะ มาดูกันนะครับทีนี้ ผมก็ลองปรับดูแต่ว่าผมปรับได้ประมาณนี้เนาะ68เดี๋ยวผมลองปรับเส้นสูงขึ้นดูนะครับ ไปประมาณสัก 10.1 เราลองดูซิว่าเท่าไหร่นะครับ ก็จะพบว่านี่เห็นไหมครับ 10.1 เหมือนกันโอ้โหก็คือค่อนข้างตรงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของแรงดันนะฮะ โดยที่ตัวเนี้ยปกติเราต้องใช้แรงดันกระแส ใช่ไหมครับ2ตัวแล้วก็เอามา P เท่ากับ IV คูณกัน ก็คือถ้า V หรือ I ไม่ตรงก็คือวัตต์ก็คือเพี้ยนเลยนะแต่ตัวเนี้ยก็คือดีก็คือว่า เขามีโวลต์มีกระแสมีวัตต์คูณได้พร้อมเลยนะครับ ก็คือ output เนี่ยเป็น RS 485 นะครับก็คือผมใช้โมดูลตัวนี้นะต่อกับตัวนี่ ครับมันชื่อว่า RS 485 to serial นะครับ มันจะเป็นตัวแปลง transmitter นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถต่อตรงได้นะ Arduino เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับ RS 485 ได้ตรงๆจะต้องแปลเป็น serial ก่อนซึ่ง serial นี่คือเป็นพื้นฐานของตัว Arduino อยู่แล้วนะครับก็คือจะแปลง RS 485 to serial แล้วก็ต่อเข้าตัวนี้นะครับซึ่งก็ใช้ได้มากกว่า1ตัวนะอาจจะใช้ เป็น10ตัวได้เลยนะครับเพราะว่าตัว address เราสามารถเซตให้มันต่างกันได้นะครับแล้วก็ใช้โมดูลตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือจ้ำขนาดพูดง่ายๆแล้วต่อผ่านตัวนี้ครับเราก็จะวัดได้นะครับ แล้วมันสามารถที่ เราจะแก้ในซอฟต์แวร์ได้นะว่า เราใช้กระแสที่เท่าไหร่ครับมันจะมีโค้ดตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมใช้300 แอมป์เนาะมันก็สามารถที่จะแก้ประเภทให้ตรงรุ่นได้นะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะครับก็วันนี้มาแนะนำนะสำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องโมดูลกระแสที่ไม่ตรงเลยนะครับโปรเจกต์นั้นๆนะฮะลองมาใช้ตัวนี้ดูนะที่สำคัญต่อกับ Raspberry Pi ได้ด้วยนะครับก็มีตัวนี้ด้วย ต่อเข้าคอมได้นะครับมันจะมีตัว ฟรีให้ด้วยนะเราสามารถต่อเข้าคอม ดู Node-RED ต่อเข้า Raspberry Pi ก็ได้ด้วยนะครับมันก็ มาพร้อมเลยนะครับโอเคก็ แม่นยำดีครับผมแนะนำนะครับ